สวัสดีนักศึกษาทุกคน นะครับวันนี้เรากลับมาพบ เจอกันเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้อาจารย์คงจะมา พูดถึงเกี่ยวกับ เทคนิควิธีการออกแบบ วงจร Bias นะ แบบ ง่ายๆนะฮะ ใช้ วิธีการคำนวณนะควบคู่ไปกับการใช้ตัว Program ซอฟต์แวร์ ก็คือตัว Program PSpice นะฮะ ที่เรา เคยได้เรียนนะแล้วก็ที่อาจารย์ได้ อธิบาย นะไปบ้างแล้วนะในหลายๆคลิปนะ วันนี้ เราคงจะมาดูนะขั้นตอนการออกแบบนะครับอย่างน้อยเนี่ยนักศึกษาก็น่าจะใช้เป็น แนวทางนะในการที่จะ ไป ดีไซน์ออกแบบวงจรนะครับที่มีความซับซ้อนนะครับ มากยิ่งขึ้นต่อไป โอเคนะฮะ ทีนี้มาดูในส่วนของ เทคนิคการออกแบบ นะ วงจร bias นะ BJT นะ Bipolar Junction Transistor นะ รูปแบบของ วิธีการออกแบบเนี่ยนะครับ ก็ คงจะต้องพูดถึงในเรื่องของค่าพารามิเตอร์ นะค่าพารามิเตอร์ที่ อาจารย์เคย พูดถึงแล้วก็เคยอธิบายนะ ไป ก่อนหน้านี้นะ ก็จะมีค่าพารามิเตอร์อยู่หลายตัวนะในส่วนของตัว BJT นะอย่างเช่น ตัวแรกเลยก็คือค่าของ IS นะ IS ก็คือ I saturation นะก็คือกระแสอิ่มตัว นะอย่างเช่นใน ตัวอย่างเนี้ยนะ อาจารย์จะกำหนดค่าของ BJT เนี่ย นะให้มีค่า พารามิเตอร์นะ IS เนี่ยมีค่าเท่ากับ 1.8104 e ลบ15นะครับหน่วยเป็นแอมป์นะครับหน่วยเป็นแอมป์ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือตัวเบต้า นะเบต้านะครับ อาจารย์จะกำหนด ค่าพารามิเตอร์ตัวนี้นะครับ ไว้ที่ 100นะเป็น ค่าที่เราจะใช้ในการทดลองนะแล้วก็ทดสอบ ที่จริงเนี่ย ค่าเบต้าเนี่ยนะครับ เวลาเราไปแทนในตัว Program ก็คือใน PSpice เนี่ย มันจะ มีค่านะครับ ตัวแปรเนี่ยเราใช้เป็นตัว BF นะ BF นะแต่ว่าเวลาเราคำนวณเนี่ยเราจะแทนตัวแปรคือเป็นสัญลักษณ์นะก็คือตัวเบต้านี่เลยนะ โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นค่าเบต้าเนี่ยเราใช้คือ100นะ ทีนี้นี่คือค่าพารามิเตอร์นะ ที่อาจารย์กำหนดนะขึ้นมานะเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าสิ่งที่นักศึกษาจะต้อง ทำเนี่ยอันดับแรกเนี่ยนะก็คือในเรื่องของการ edit ค่าโมเดลนะอันนี้ต้องทำให้เป็น นะเพราะฉะนั้นตัว BJT นะจะใช้ ค่าพารามิเตอร์พวกนี้นะที่จะต้อง edit ค่าโมเดลเข้าไป นะถ้าจำไม่ได้ นะก็ลองย้อนกลับไปดูในคลิปนะ ก่อนหน้านี้นะหรือไม่ก็อาจารย์ก็จะ แปะลิงก์เอาไว้นะครับแล้วก็นักศึกษาก็ ลองไปเปิดดูแล้วกันโอเคนะฮะ ไม่ยากนะไม่ยาก ทีนี้ขั้นตอนการออกแบบเนี่ยนะก็คงจะต้องเริ่มจากเงื่อนไขนะหรือว่าโจทย์นะที่ จะกำหนดนะขึ้นมานะ สิ่งแรกเนี่ยที่อาจารย์จะกำหนดนะเข้าไปนะ ให้วงจรเนี่ยต้องทำงานตาม เงื่อนไขก็คือต้องได้ผลลัพธ์นะออกมาตามนี้นะแล้วก็ค่าแรงดันนะที่จะต้องจ่ายให้กับวงจรเนี่ยก็ต้องใช้ตามที่อาจารย์กำหนด นะมีอะไรบ้างนะมาดูกันนะ ตัวแรกเลยเนี่ย ก็คือค่าของ IC นักศึกษาดูตรงนี้นะฮะ นี่คือค่าของ IC นะ IC เนี่ยถ้านักศึกษาดูจากตัววงจรหรือว่าตัว circuit เนี่ยนะ IC ก็คือ จุดนี้ นะ นี่คือ ค่าของ IC นะ อาจารย์เขียนไปเลยนะ อันนี้คือ IC นะ IC เนี่ย ในวงจรเนี่ยอาจารย์ต้องการกระแส IC เนี่ยก็คือ 100นะ100 มิลลิแอมป์ นะส่วนแหล่งจ่ายที่จะต้องใช้ก็คือแหล่งจ่าย นะ VCC เนี่ยอาจารย์กำหนดให้ใช้ก็คือ3โวลต์นะเพราะฉะนั้นต้องใช้แรงดัน ค่านี้เท่านั้น นะส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือค่าของ Vout นะ Vout ก็คือจุดตรงนี้ นะอันนี้คือ Vout เนี่ย นะอาจารย์ต้องการเนี่ยนะ ออกมาจุดเนี้ยวัดเทียบกาวเนี่ยจะต้องออกมาก็คือมีค่าเท่ากับ2โวลต์ นะ โอเคนะนี่คือเงื่อนไขนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือค่าของ Q1 นะ Q1 เนี่ยก็คือค่าของตัว BJT นั่นเองนะเพราะฉะนั้นค่าพารามิเตอร์ที่จะต้องใช้ ก็ต้องใช้ค่า พารามิเตอร์ตาม ที่อาจารย์กำหนดมาให้ นะ IS นะ 1.8104 e ลบ15นะความหมายก็คือเท่าไหร่ฮะ 1.8104 คูณด้วย 10 ยกกำลังเท่าไหร่ครับ ลบนะ15 หน่วยเป็นแอมป์นะแล้วก็ตัวเบต้าคือมีค่าเท่ากับ 100นะอันนี้คือเงื่อนไขนะที่อาจารย์กำหนดนะขึ้นมานะเพราะฉะนั้นต้องใช้ตามค่าที่ให้มานี้เท่านั้น โอเคนะฮะ ทีนี้วิธีการก็คือว่า อันดับแรกเนี่ยนะถ้าดูจากในตัวอย่าง นะ เราจะต้องทำการคำนวณหา ค่าของ RC ก่อนเลยนะอันดับแรก นะ คราวนี้ค่าของ RC เนี่ยนะ ถ้านักศึกษาดูนะ จากวงจรเนี่ยเราจะพบว่าเนี่ยคือ RC นะ RC เนี่ย สามารถคำนวณหาได้คือจากกฎของโอห์ม ถูกไหมฮะอันนี้เราเรียนมาแล้วเนาะนะอันนี้คือสูตรนะคำนวณหา RC นะครับ R นะก็เท่ากับ V ส่วนด้วย I เพราะฉะนั้นแน่นอน RC คือถ้าดูจากวงจรมันคือ ตัวนี้นะที่เราเห็นอยู่นะเพราะฉะนั้น V ส่วนด้วย I V ก็คือเราก็ต้องไปดูว่าแรงดันตกคร่อมของ RC เนี่ยถ้าเราดูก็คือแรงดันจุดนี้กับแรงดัน จุดนี้จุดนี้ก็คือค่าของ VCC นะจุดนี้ก็คือค่าของ V out นะ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากวงจรเนี่ยจะพบว่า VCC เนี่ยโจทย์กำหนดมาให้มานะฮะก็คือ3โวลต์ V out เนี่ยโจทย์ก็ให้มานะก็คือ2โวลต์ นั่นก็หมายความว่าผลต่างของแรงดันเนี่ย ก็คือเอา VCC ตั้งลบด้วยค่าของ V out โอเคนะ แล้วก็หารด้วยค่าของกระแสกระแสคือกระแสที่ไหลผ่านก็คือ IC เพราะฉะนั้น IC เนี่ยโจทย์กำหนดมาให้นะว่าต้องการให้วงจรเนี่ยกระแสเนี่ยไหลเท่ากับเท่าไหร่ฮะ100นะ ไมโครแอมป์ โอเคไหมนะ100ไมโครแอมป์นะเพราะฉะนั้น ถ้านักศึกษามาดูเนี่ยนะครับ เราก็ take เข้าไปในสูตรนะก็จะได้ออกมาเป็นอะไรครับ VCC ก็คืออะไรฮะ3โวลต์ V out ก็คือ2โวลต์ที่โจทย์กำหนดให้มาถูกไหมครับกระแส IC ก็คือเท่าไหร่ครับ100ไมโครแอมป์นะเพราะฉะนั้นคำนวณออกมาแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราได้คือค่าของตัวต้านทานก็คือ RC เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 10K นะ ตามในวงจรที่คำนวณได้ โอเคไหมนะเพราะฉะนั้นสูตรคำนวณหา RC เนี่ยอันนี้นักศึกษาต้องรู้นะครับคือดูวงจรเนี่ยก็ต้อง น่าจะวิเคราะห์ได้นะไม่ยากโอเคนะผลต่างของแรงดันนะครับ VCC ลบ V out แล้วหารด้วยกระแส นะได้ออกมาคือ 10K นะเพราะฉะนั้นพอเราได้ค่าของ R มาแล้วเนี่ยนะ RC มาแล้วเนี่ยก็คือเราได้ 10K เนี่ย step ถัดไปก็คือว่า เราก็จะมาใช้ตัว Program ซอฟต์แวร์ในการที่จะวิเคราะห์นะหาจุดการทำงาน นะเพื่อที่จะ หาค่า VB ต่อ นะ VB โอเคไหมนะเพราะฉะนั้นมันก็จะไปเข้าสู่นะขั้นตอนถัดไปนะ ก็คือขั้นตอนของการใช้ตัว Program ซอฟต์แวร์นะวิเคราะห์ นะ เริ่มจากอันดับแรกคือการวาดตัว Program นะก็คือ เขียน นะเปิด Program ขึ้นมานะฮะแล้วก็เขียน schematic ก็คือเขียนวงจร นะเหมือนกับในตัวอย่างเลยเห็นไหมนะ VCC นะครับอาจารย์กำหนดเป็น3โวลต์นะครับ RC นะครับคำนวณได้ก็คือเราได้เท่ากับ 10K นะครับแล้วก็ VB กำหนดเป็น0ก่อน นะเพราะว่าเรายังไม่ทราบนะว่าเราจะใช้ค่าเท่าไหร่ นะแต่ว่าเราจะใช้ Program เนี่ย นะมาช่วยในการวิเคราะห์นะหาจุดการทำงาน โอเคนะ ส่วนของ Q1 เนี่ยอันนี้นักศึกษาต้องรู้แล้วนะ ว่าการ edit ค่าพารามิเตอร์หรือว่าใส่ค่า พารามิเตอร์เข้าไปในตัวของอุปกรณ์ตัวเนี้ยเราต้องทำยังไง นะก็อาจารย์ทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งครับ วาดวงจรนี้ทุกคนวาดได้แน่นอนนะ ไม่มีปัญหาละนะเพราะว่าอาจารย์สอนมา หลายคลิปละนะเพราะนั้นนักศึกษาต้องทำเป็นนะเพราะฉะนั้นวาดวงจรให้เสร็จนะ แล้วก็ไปจัดการ edit model นะอย่าลืมเซฟก่อนนะครับ เซฟเสร็จแล้วก็ไป edit นะแล้วก็ไปที่โมเดล นะเพราะฉะนั้น ในส่วนของค่าพารามิเตอร์เนี่ยนักศึกษาเห็นว่า ตอนนี้ อาจารย์ใส่ไปแล้วนะครับตามที่โจทย์กำหนดมานะครับโจทย์กำหนดมาเนี่ยก็คือค่าตามนี้เลยเห็นไหมครับ ค่าตามนี้เลยเนี่ย IS นะ beta นะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ใส่ค่าเข้าไป นะอย่าลืมว่าพิมพ์ให้ถูกแล้วกันโอเคไหมค่าตัวแปรนะเสร็จแล้วก็คลิกนับออกไปนะจากนั้นก็ทำการ ใส่ นะค่าแรงดันเข้าไปให้ตรงกับตัววงจร นะ ทีนี้พอนักศึกษาทำการเซตค่าต่างๆนะใส่ค่าอุปกรณ์นะครับ อย่าลืมนะครับ current นะ marker นะจับเข้าไปด้วยที่ขา C นะเพราะเราต้องการ ใช้กระแส IC เนี่ยเป็นตัวเช็ค นะ โอเคนะเพราะฉะนั้น พอเสร็จแล้วเนี่ยนักศึกษาก็ไปทำการ set up analysis นะ แล้วก็ไปเลือกแบบ DC sweep อย่าลืมนะเพราะว่าวงจรนี้เราทดสอบมันเป็นไฟตรงถูกไหมครับเราก็ต้องทดสอบแบบ DC sweep นะแล้วก็ไปเซตค่านะครับ ชื่อแหล่งจ่ายนะครับแหล่งจ่ายเนี่ยที่เราต้องการเนี่ย จะหาค่าเนี่ยมันคือแหล่งจ่าย VB ชื่อต้องเหมือนกันนะครับตัวนี้นะ VB นะครับตัวนี้ก็เป็น ชื่อเดียวกันนะก็คือ VB นะครับเสร็จแล้ว ก็กำหนดจุด นะเริ่มต้นก็คือการทำงานเนี่ยแรงดันเราจะใช้แรงดันเท่าไหร่นะ VB ค่าแรกนะถึงแรงดันเท่าไหร่ ความละเอียดในการเพิ่มแต่ละครั้งเท่าไหร่ นะก็เลือกเป็น voltage source นะเป็นแบบ linear นะแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำหนดเป็นเนี่ย มันก็คือการกำหนดรูปแบบของกราฟนะกราฟก็จะต้องออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ นะแกนแนวตั้งเนี่ยก็คือกระแส IC แกนแนวนอนเนี่ยก็คือค่าของ VB นะเพราะฉะนั้นกราฟที่เราจะต้องได้ออกมาเนี่ย ถ้าเรา จำเรื่องของ การทำงานของตัว BJT ได้เนี่ยเราจะพบว่ากราฟการทำงานของ BJT เนี่ยมันจะค่อยๆ slope ค่อยๆขึ้นลักษณะแบบนี้ นะ โอเคนะ ทีนี้จุดการทำงานที่เราต้องการจะหาเนี่ย มันคือ กระแสเนี่ยตรงนี้นะครับ IC เนี่ยเราต้องการ100นะครับไมโครแอมป์ ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ IC เนี่ยเป็นตัวเช็คนะหาจุดการทำงานที่ 100 ไมโครแอมป์ นะแล้วก็ วิ่งตัดกราฟตัดลงมา เพราะฉะนั้นจุดเนี้ยที่เราได้เนี่ย เราก็จะได้ค่าของ VB มาอัตโนมัติเลยว่าสรุปแล้วเนี่ย VB ก็คือแรงดันที่จะจ่ายเข้าที่ จุดเนี้ยนะครับ VB เนี่ยจะใช้แรงดันเท่าไหร่ ที่ทำให้กระแสเนี่ยมันไหลเท่ากับ 100 ไมโครแอมป์โดยที่ใช้ค่าตัวต้านทานอยู่ที่ 10K นะแล้วก็ต้องทำให้ ค่าของอะไรฮะ V out ตรงเนี้ยออกมาเนี่ย2โวลต์ด้วย นะ โอเคนะพอเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำการหาโดยใช้ตัวซอฟต์แวร์ นะเพราะนั้นก็คลิกโอเค โอเค ถ้าทุกอย่างพร้อมนะนักศึกษาก็ไปจัดการคลิกนะ simulate นะเพราะนั้นอาจารย์ simulate นะ ปุ๊บ ก็วิเคราะห์นะ เพราะนั้นกราฟนะที่ได้นะก็จะขึ้นมาละ นะนี่คือสิ่งที่เราได้ นะแต่ จุดที่เราจะต้องดูก็คือเราจะต้องดูที่ กระแสที่100ไมโครเพราะนั่นคือโจทย์เป็นตัวกำหนดมานะเงื่อนไขนะที่เขากำหนดมาให้เรา นะเราจะต้องดูตรงนี้เป็นหลัก นะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เรียกตัว toggle cursor ขึ้นมานะแล้วก็ mark จุดนะ ใช้ cursor เนี่ยวิ่งไปที่ เท่าไหร่ฮะ100ไมโครดูที่ probe cursor นะครับ อาจารย์ดูที่ A1 นะฮะดูที่ A1 นะอันนี้ขึ้นไปนะอาจารย์ก็ใช้คีย์บอร์ดแล้วกันนะค่อยๆขยับ ขึ้นไปอยู่ที่100นะเห็นว่ามันยังไม่ตรงนะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ต้องซูม นะซูมเข้าไปนะ การออกแบบโดยใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยเราสามารถที่จะ ทำให้ค่าที่ได้เนี่ยถูกต้องแล้วก็ตรง แบบ 100% ได้ นะคือออกแบบเนี่ย โดยซอฟต์แวร์เนี่ยต้อง 100% เท่านั้นนะฮะส่วนไปสร้างจริงนี่อีกเรื่องหนึ่งนะมันอาจจะมีค่า error หรือว่าค่าผิดพลาดจาก อุปกรณ์นะที่เรา ได้ซื้อนะมาสร้างก็ได้นะเพราะมีอยู่แล้วนะครับค่า error นะ ก็ เอาให้ตรงเลยนะครับเราต้องการที่100นะสูงไปอีกครับ ขยับนะลงมา ปรับไปเรื่อยๆนะครับ จนมันตรงอ่ะนะ100ไมโครถูกไหมครับ ปุ๊บนิดนึงนะอีกนิดนึงนะครับ ต้องการเป๊ะเลยนะฮะ อาจารย์ปรับ นี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วครับ8นะ สูงไปตรงนี้ปุ๊บ ได้ไหมตรงไหม ค่อยๆขยับนะครับ ได้แล้วโอเคนะครับนี่นับเราได้แล้ว นะเสร็จแล้วก็กลับสู่นับ รูปเต็มๆนิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเห็นว่าณตอนนี้ ค่ากระแสเนี่ยนะครับที่เราได้เนี่ยนะ เราได้ค่ากระแสตามที่ โจทย์เนี่ยกำหนดมาเลยนะครับก็คือตัวนี้100นะอันนี้คือ IC นะครับ100ไมโครนะเป็นตัวที่เราเช็คนะก็คือมุมนี้เห็นไหมฮะนี่คือ IC นะที่โจทย์ต้องการนะเสร็จแล้วเนี่ยส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราได้มาคือตัวนี้เลยนะนี่คือค่าของ VB เพราะฉะนั้นเห็นว่า VB เนี่ยเราได้ก็คือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ฮะ 639.744 หน่วยเป็นมิลลิโวลต์ นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องการนะนั่นหมายความว่า ถ้าอาจารย์ย้อนกลับมาที่ตัว วงจร นะ มาที่ตัววงจรตัว circuit นะ นี่ ปิดไปนะ ย่อไปนิดนึงแล้วได้นะครับตัวนี้ อาจารย์กลับมาเซตค่า นะ ตัวนี้ นะ ก็คือมีค่าเท่ากับ 639.744 มิลลิถูกไหมฮะ ใส่ค่าเข้าไปเลยครับ 639.744 หน่วยเป็น มิลลิ นะ มิลลิโวลต์ ใส่โวลต์ด้วยก็ได้นะครับ โอเคนะครับคือค่านี้เพราะฉะนั้น ถ้าค่านี้ที่เราหามาเนี่ยมันถูกเนี่ยเราสามารถที่จะเอามา test ในนี้ได้เลยนะว่าสรุปแล้วเนี่ยมันตรงตามที่เราต้องการจริงหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะปิดตัวนี้ไปก่อนนะ อาจารย์ก็เปิดตัวนี้ขึ้นมานะอาจารย์ปิดโหมด DC นะเราไม่ต้องการดูกราฟแล้วนะฮะ ตัวนี้จะออกหรือไม่เอาออกก็ได้ นะโอเคสมมุติอาจารย์เอาออกไปแล้วกันนะอาจารย์ก็กด sim นะปึ๊บ ขึ้นมานะวิเคราะห์ พอเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ดูที่ I เลยโป๊ะนะขึ้นมาคลิก I เลยนะครับ เห็นว่าเนี่ยคือกระแส IC นะครับ โจทย์ต้องการเนี่ยมันคือเท่าไหร่ฮะ100 ไมโครนะครับแต่ค่าที่ได้เนี่ยที่เราใส่ไปเนี่ยมันออกมาก็คือ 99.99 ไมโครแอมป์ถือว่าใกล้เคียงกับสิ่งเราต้องการนะครับ error ไปแค่ 0.01 ไมโครโอเคนะส่วน V ตรงนี้เห็นไหมครับออกมาคือตรงเลยนะครับนี่คือสิ่งที่เราได้ออกมานะครับจากการ ใช้ Program ซอฟต์แวร์นะครับมาช่วยนะตัวนี้คือ IC ถือว่า ก็ประมาณ 100นะครับไมโครแอมป์ ตัวนี้นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็คือค่าของ VO นะหรือว่า VOut 2 โวลต์ นะเพราะฉะนั้นหมายความว่า มาถึงณตอนนี้ สิ่งที่เราได้ออกแบบไปเนี่ย เริ่มตั้งแต่การออกแบบ หา RC ได้ RC เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอา RC ที่ได้เนี่ยเอามาใช้ตัวซอฟต์แวร์วิเคราะห์นะครับเซตค่าเข้าไป แล้วก็หา VB จากตัวซอฟต์แวร์จนได้ค่านี้ นะพอเอาค่า VB ที่ได้เนี่ยมาใส่เข้าไปเนี่ยปรากฏว่าอ๋อผลที่ได้ออกมาเนี่ยมันตรง นะเพราะฉะนั้นพอมาถึงขั้นตอนนี้แล้วเนี่ย เราก็จะ ได้ค่า ของ VB นะเห็นว่านี่คือเหมือนกันในตัวอย่างนะ อันนี้คือรูปที่อาจารย์ให้ดูอันนี้คือการหากราฟถูกไหมฮะได้กราฟตามนี้ นะแล้วก็ได้ค่าออกมาแล้วได้วิเคราะห์จากกราฟแล้วเราเอามาใส่ค่าเข้าไปนะปรากฏว่าผลที่ได้เนี่ยมันตรง นะมันตรง นะเพราะฉะนั้น มันก็เชื่อได้ว่าโอเคเรามาถูกทางแล้ว โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นมาถึงคลิปนี้เห็นว่าเราก็จะสามารถออกแบบนะวงจรนะ ได้ นะ ได้ละโอเคนะเพราะฉะนั้นในส่วนของขั้นตอนถัดไปเนี่ย ก็คือ เราจะทำยังไงเนี่ยให้ ใช้แหล่งจ่ายแค่แหล่งจ่ายเดียว นะในตัวอย่างที่2เนี่ยนะต่อจากตัวอย่างแรกเนี่ยนะ ตัวอย่างแรกเนี่ยถ้านักศึกษาย้อนกลับไปดูเนี่ยนะครับจากวงจรเนี่ยนักศึกษาเห็นว่าวงจรเนี่ย มันมีแหล่งจ่าย2แหล่งจ่ายนะฮะ มี VB กับ VCC นะ ส่วนใหญ่เนี่ยการออกแบบวงจรเนี่ยมันน้อยมากนะฮะที่ วงจรหรือว่าตัว ชิ้นงานของเราเนี่ยจะใช้แหล่งจ่ายถึง2ตัว นะในการที่จะจ่ายเข้าไปนะส่วนใหญ่ก็ต้องมีแหล่งจ่ายหรือว่าแบตเตอรี่แค่แหล่งจ่ายเดียวเท่านั้น นะเพราะฉะนั้น มันก็จะต้องทำยังไงให้ ลดแหล่งจ่ายไปให้ได้ให้เหลือแค่แหล่งจ่ายตัวเดียว นะเพราะนั้นก็จะเป็นตัวอย่างที่2นะเพราะนั้นในส่วนของตัวอย่างที่2เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะ มาอธิบายนะในคลิปถัดไป นะเพราะว่าในคลิปนี้ก็ใช้เวลาไปพอสมควรละนะถ้ายังไง ในคลิปถัดไปนะครับก็เดี๋ยวมาดูต่อนะ ฝากนักศึกษา สรุปนะแล้วก็จดนะตัวอย่างนะของ คลิปนะที่ผ่านมาด้วยนะก็คือในตัวอย่างที่1นะตามขั้นตอนการคำนวณนะแล้วก็สรุปนะเป็นขั้นเป็นตอนนะแล้วอย่างน้อยเนี่ยเวลาเราไปใช้ นะเป็น แนวทางในการออกแบบวงจรเนี่ยมันใช้เทคนิควิธีการแบบนี้ นะได้เลย นะเพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์ของตัวซอฟต์แวร์ นะมันก็จะเป็นตัวตรวจเช็คนะ ให้เรานะได้ตลอดนะว่ามาถึงขั้นตอนนี้แล้วเนี่ยกว่าจะเสร็จเป็นวงจรเนี่ย เราคำนวณหรือว่าเราออกแบบเนี่ยมา ได้ถูกทางหรือเปล่า โอเคนะฮะก็เดี๋ยวเราคงกลับมาพบเจอกันในคลิปถัดไปนะวันนี้คงจะ แค่นี้ก่อนนะแล้วกลับมาพบกันใหม่ นะสวัสดีครับ